เด็กหลอดแก้วที่ผสมในห้องทดลอง จิตที่จะมาเกิดเนี่ยจะมาได้อย่างไรเจ้าคะคุณโยม เราอย่าไปนึกว่าเด็กหลอดแก้วคือผสมในหลอดแก้วแล้วก็เลี้ยงอยู่ในหลอดจนโตนะไม่ใช่วิธีการคือต้องเอาอสุจิของพ่อ กับไข่ของแม่มาผสมกันนี่ใช่ไหมในหลอดทดลองเท่านั้นเอง เสร็จแล้วก็ต้องเอาไปฝังอยู่ในมดลูกของแม่อยู่ดี เพราะฉะนั้นถามว่าจิตจะมาเกิดยังไง ก็เหมือนขั้นตอนปกติ ของพ่อก็มาจาก ศูนย์กลางกายฐานที่หนึ่งที่ปากช่องจมูกเนี่ยแล้วก็ไล่ไปสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ไปที่เชื้ออสุจิ เสร็จแล้วเมื่อผสมกับไข่ปุ๊บเนี่ยเอาไปฝังที่ครรภ์มารดานะดวงจิตที่มาเกิดนั่นนะก็จะเคลื่อนตามฐาน ที่ตั้งของใจของมารดาตามปกติอีกเหมือนกัน แค่เปลี่ยนจังหวะที่ผสมมาอยู่ที่หลอดทดลองเท่านั้นเอง แต่โปรเซสของจิตที่เคลื่อนของกายพ่อกับกายแม่เนี่ยยังคงเหมือนเดิมทุกประการ จังหวะที่ปฏิสนธิวิญญาณเกิดขึ้น คือจังหวะที่ ตัวเชื้อที่ผสมแล้วฝังตัวที่ผนังมดลูก ฝังตัวตรงนั้นเมื่อไหร่ ปฏิสนธิวิญญาณก็จะเริ่มเกิดขึ้นมาเมื่อนั้น เจริญพร